สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ เป็นจั่งใดสบายดีบ่ค่ะ เหตุการณ์เหตุงาน อาทิตย์สองอาทิตย์เป็นเดือนเป็นเดือนนะคะ เป็นจั่งใดสบายดีบ่ <laughs> เหนื่อยบ่ค่ะ เอ่อ สิมาเฮ็ดกับข้าวค่ะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่หลานกินหลานสิมากินข้าวเที่ยงนำค่ะ หลานสิมากินข้าวเที่ยงนำได้อ่า ได้ปลามาปิ้งค่ะ ปลากะตัวใหญ่เติบอยู่ค่ะ ปลาได้ปลาสามตัวค่ะมาปิ้งกับอ่าผักกิ้มค่ะ กินกับแจ่วเฮ็ดกับแจ่วเฮ็ดปิ้งปิ้งปลากินกับข้าวเหนียวกับแจ่วค่ะนี่อ่ะ <laughs> ลูกหลานสิมากินข้าวนำหลานน้อยสิมากินข้าวนำค่ะ เลยปิ้งปลากับข้าวเหนียวให้เพิ่นกิน เพิ่นมักจ้าอันไหนเครื่องปรุงมันเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงมันก็มีพริกไทย เกลือ ขิง กระชาย หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดน้ำแจ่วค่ะเฮ็ดพริกค่ะเฮ็ดพริกเผาค่ะ มีพริกมีพริกเขียว แล้วก็เผาพริกหยวกนำค่ะ มันหวานค่ะ หวานหวานใส่กันเนาะค่ะเนาะแล้วก็เผาหัวหอมค่ะ หัวหอมบ่มีบักขามสุกเฮาก็ใส่เผาบักเขือเทศค่ะ เผาบักเขือเทศใส่เนาะค่ะเนาะอ่ามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> มากินนำกันค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวสุเอาหัวหอมปิ้งค่ะ ปิ้งหัวหอมตำแจ่วค่ะ ปิ้งหัวหอมตำแจ่วกินกับปิ้งปลาข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ เอาพริกค่ะ เผาพริก เผาพริก เผาเกลือ เผาหอมค่ะ อันนี้โตมัดค่ะ มะเขือเทศน้อยค่ะ มันบ่มีบักขามสุก ก็เลยเอามะเขือเทศแทนเป็นเครื่องส้มค่ะ เป็นเฮ็ดให้มันออกรสส้ม มะเขือเทศค่ะ อันนี้ก็พริกค่ะ พริกใหญ่เลยค่ะ เผา มันออกรสหวานๆจ้ะ เผาแล้วจ้ะ ผ่านมาไก่แครอทหนึ่งจ้ะ หนึ่ง หนึ่งหัวหมักแครอท ผ่าแล้วเขาก็ไปหนึ่งเนาะค่ะ มากันนี้เขาก็ผ่าแล้วก็เป็นหนึ่งจ้า ฝานไอ้ เอ่อ บักนาวค่ะ เอาใส่น้ำกันนะคะ ฝานบักนาว เอารองหรือว่าเอาโป๊กนะคะ เอากบ บ่ให้ อ่า เนื้อปลาเฮามันแห้งหลายปานใดนะคะ แล้วก็เนื้อปลาเฮามันก็สิหอมเนาะค่ะ ใส่หน่วยหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ามัน อ่า ปลาตัวใหญ่ค่ะ มื้อนี้สิอบในเตาค่ะ อบในไมโครเวฟ เอ่อ บ่ได้ปิ้งใส่เตาค่ะ ปลามันตัวใหญ่ก็เลย เดี๋ยวมันกินมือเจ้าของ เครื่องปรุงเนาะค่ะ บ่ได้ใส่หยังค่ะได้มีอ่า นี่ค่ะโอ้บักนาวมันบัง <laughs> อ่าขิงกระซ้ายค่ะ ขิงหัวข่าพริกไทยค่ะบ่ใส่พริกค่ะเพราะว่าย่านมันเผ็ดหลาน ใส่แต่เกลือค่ะเอาเกลือเป็นใหญ่เนาะค่ะเมื่อนี้ใส่แต่เกลือ ใส่ลงไปเลยค่ะ อัพ ใส่เกลือ ใบบักหูดนี่เฮากับอ่าเอามาใส่ ยัดใส่ในอ่าอ่าเครื่องในมันเนาะค่ะอ่าเครื่องในตัวปลาเนาะค่ะไว้จะใส่เอาเดี๋ยว อ่าก็มีอ่า เอาเบอร์เอาเนยนะคะ ใส่เอาเนย โอ้ยเดี๋ยวนะ เนยนะคะ อันเนย เฮ็ดหยังก็ใส่แต่เนยละฝรั่ง <laughs> บ่คือบ้านเฮาเพิ่นว่ามันหอมดี เอ้อ ฝานเนยเนาะค่ะสามตัวกับสามฝานใหญ่ๆเนาะค่ะ เติมอีกน้อยนึง อ่าโอ้ ปากตรง <laughs> อะไร เครื่องเครื่องในมันเข้ากันเอาแต่เกลือนะคะใส่แต่เกลือ แล้วก็ใส่ น้ำมันโอลีฟนั่นค่ะน้ำมันมะกอกเนาะค่ะ ใส่น้ำมะกอก ใส่น้ำมะกอกสองช้อนค่ะสองช้อน สองช้อนนี่ คนมันเข้ากันนะคะ ปลุกปุย ปุกลิกปุกลิกปุกลิก นะคะแล้วนี้ก็ห่อมาห่อค่ะ มาห่อ อ่าบักหน้าเฮาฟานเป็นฟานนะคะว่างระยะตัวปลาเฮาสิใส่นะคะแล้วเฮาก็เอาปลาค่ะเอาปลาแล้วก็ตะไคร้ค่ะตะไคร้นะคะแล้วก็เนยค่ะเอาเนยลงใส่นะคะเนยลงใส่แล้วใบบักหูดเฮาค่ะใบบักหูดยัดลงไปค่ะแล้วก็เครื่องเทศเฮาค่ะเครื่องนี้เฮาลงไปนะคะใส่ลงไปเราได้แล้วนะคะเนาะได้ละพอดีได้อะไรสามตัวกับใบนี่ใส่ค่ะให้มันหอมหน่อยนึงเอาบักนาวแว่นนึงค่ะห่อแล้วก็ปิดไว้เลยค่ะวันนี้เฮาก็ไปใส่เตาอบค่ะเฮ็ดคือกันละสามตัวนะคะเฮ็ดสามตัวเอามาซีมน้ำกันเด้อค่ะเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้าเสร็จแล้วค่ะตำน้ำพริกกินกับปิ้งปลามีแหนมนะคะมีมีแตงนะคะ
Pas, non? C'est tout noir, le blanc.
ปลาเผาก็เสร็จแล้วค่ะปลาเผาสุกโอ้โหเบบีมากินด้วยกันค่ะมากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ Bon appétit อิ่มอร่อยนะคะทุกทุกทุกคนสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ.